สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์หมอปลานะคะ ได้เดินทางมารักษา น้องผู้ชายคนนี้นะคะ ที่หมู่บ้านดีๆ อยุธยานะคะ วันนี้น้องเป็นอาการเดี๋ยวเรามาถามกันว่าน้องเป็นอาการอะไรมา น้องเป็นอะไรอาการอะไรมาคะ
ปวดสะโพกร้าวลงขาครับ
เป็นอาการกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ อาจารย์หมอปลาได้ทำการ รักษาไปแล้วโดยการแกะเส้นนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่อาจารย์หมอปลาทำไปให้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับโล่ง โล่งสบายครับนี้ก้าวขาได้ครับ ปกติก็เดินไม่ได้เลยครับก้าวก็ต้องนอนนะครับ
วันนี้ดีใจไหมคะ ได้เจอกันวันนี้
ดีใจครับ
ค่ะ เป็นมากี่วันแล้วคะ
4 วันนะครับ
เป็นมา4 วันนะคะ คือแบบเดินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ตอนที่อาจารย์หมอปลามานะคะ น้องนอนอยู่กับพื้นเลยนะคะ เดินไม่ได้เลยนะคะมาทดลองเดินให้